ปาฏิหาริย์ เหล็กไหล สุวัฒน์ เด็กหนุ่มไฟแรงที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย กรุงเทพเขาได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ที่เมืองเลย ในยามค่ำคืนหน้าหนาว สุวัฒน์กับปู่นั่งผิงไฟอยู่ที่หน้าคอกวัว ตั้งแต่ปู่เป็นหนุ่มบุญ พ่อของปู่นี่ละเว้าให้ฟัง ภูเขาควาย มันอยู่ฟากท่งไหหิน เป็นถ้ำมีเหล็กไหล ของแท้อีหลี เหล็กไหลมันดีจังไหนล่ะปู่ มันเป็นทั้งของขลัง มีปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศ มันแม่นอยู่บ่ปู่ ผู้ใดก็อยากมีไว้ครอบครองลายแทงสมัยพ่อของปู่ปู่ยังเก็บไว้อยู่หัวบ่อนเลย <laughs> เฮ้ยเมฆเฮ็ดหยังอยู่
เฮาเอางัวไปปล่อย โตมาหยังล่ะ มาชวนโตไปหาเหล็กไหล
เหล็กไหลอิหยังอีกบ่มีดอก <laughs> แต่ว่าเฮาว่างอยู่เฮาจะไปเป็นหมู่โตกวนตีนบักไส้กรอก ไปตลาดเชียงคาน ไปแวะสวนน้าพงษ์นายพรานเก่า ให้ลาวพาไป
ทั้งสองเดินผ่านแผงขายปลาแม่น้ำและผักพื้นบ้านมาถึงหน้าบ้านไม้ของตาคง พรานเก่า
น้าคง น้าคงอยู่บ่ครับ น้าคง โอ้ เฮ็ดหยังอยู่ โอ้ อยู่ อยู่ ผู้ใดล่ะ มีหยัง มีแนวให้ซ่อยอยู่นี่ล่ะ
ภายในบ้านไม้เก่าๆ มีหัวกวางหัวหมูป่าติดผนัง ตาคงกางลายแทงบนโต๊ะหรี่ตาจ้อง
โอ้ อยู่ไกลอยู่ตัวนี้ เลยท่งไหหิน ข้ามน้ำโขงไปอีก 3 มื้อจั่งสิฮอด ไปเลยไป พร้อมแล้ว ไปเลย ไปเลย
พระอาทิตย์ตกดินทั้งสามคนสะพายเป้เดินเข้าป่า เสียงนกกลางคืนเริ่มดัง พวกเขาก่อไฟกลางป่านั่งล้อมวง ร่างกายสั่นสะท้านจากความหนาว
อีกบ่ไกล มื้ออื่นเฮาต้องปีนเขา ภูเขาควาย อีกประมาณย่างอีกเคิ่งมื้อก็ฮอด มันมีอีหลีอยู่บ่ น้าคง บ่เชื่ออย่าลบหลู่ อยู่ซื่อๆ สู กูสิพาไปเอง
แดดอ่อนๆลอดใบไม้ทั้งสามปีนหน้าผาหินสูงพื้นดินเหนียวลื่น
น้องคงใกล้ฮอดไป ขาลาเป็นแสงแล้วนี่เลยนี่ อยากให้กูเผาว่าอย่างดีไม่จมอีกอยู่ ใกล้แล้วสู้นั่นเห็นบ่หัน ภายในถ้ำเล็กๆดูเหมือนมีพลังอำนาจ คือเป็นตาย้านแท้
ภายในถ้ำมืดสนิทมีแสงวูบไหวจากก้อนหินสีดำแวววาวเหล็กไหล
เร็วๆเอาหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยพวกเขา งามแท้โอ้โห หลังจากได้เหล็กไหลพวกเขาทั้งสาม ก็รีบเดินกลับบ้าน ผ่านทุ่งไหหิน
หานถือย่ามที่มีเหล็กไหลไว้แนบอกทั้งสามเร่งฝีเท้า เมฆหันซ้ายขวา รู้สึกเหมือนมีอะไรตามเรา
เฮ้ยฝนตกพายุเป็นไงโอ้ย น้ำป่าไหลหลากโอ้ยกาได้กูตายไปกับแก โอ้ยตายไงตายนี่โอ้ย โอ้โหคุณมายืนต้นไม้ได้จังไหน เฮ็ดแท้ปาดแสดงว่า เหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์อีหลีทุกคนนอนหลับไหลบนต้นไม้ด้วยความอ่อนล้าจนจวบรุ่งเช้าของวันใหม่ ทันใดนั้น พวกเขาเจอโจรป่าอย่างไม่คาดคิด หยุดโอ้โห นี่คือการปล้น มีอย่างเอามาหมด วันนั้นมึงตาย เฮ้ยยิงบอก โอ้มีดแทงกันได้วะ เฮ้ยมีดหักแสดงว่ามันมีของศักดิ์สิทธิ์ของดีกูไปดีกว่าใจกูใจกูไล่กับแก แสดงว่ามันมีของดีกูไปดีกว่าเป็นโจรมา10 กว่าปี เมื่อกี้พบเคยพอ ถึงฝั่งโขงใกล้จะค่ำ ทุกคนก็ได้นอนเอาแรง จนถึงรุ่งเช้ากะว่าจะข้ามฝั่งไป แต่หารู้ไหม ตาคงนายพรานเก่า เห็นปาฏิหาริย์ของเหล็กไหล ในใจเขาเกิดความโลภอยากได้เป็นของตัวเอง แต่ ในย่ามมันไม่ใช่เหล็กไหล
ย่านเนี่ยตาแดงจริงๆ
มันคือ หัวพญานาค อ้าปากตาแดงก่ำ จ้องจะกินเลือดกินเนื้อเขา
โอ้โห จะกลัวแล้วกูตายกูตายมาได้ก็แย่ อะไร อย่าแล้วโมโหแล้วแต่กูตายมาได้ก็แย่
สิ่งใดที่ไม่ใช่ของตน อย่าได้ละเมิด
พวกเขาบ่สามารถสิไปบอกผู้ใดได้
รอดมาได้ก็บุญหัวแล้ว ถึงสิเว้าไปก็บ่มีผู้ใดเชื่อเฮาดอก
ได้แต่เก็บไปเป็นความทรงจำ ที่บ่อาจลืมได้เลย